สวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮง
อ่าหวัดดีโศกมัน
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมาติดตามแนวทางความฝันกับอาจารย์จงเฮงอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะรอบวังหันเลขคำนวณอาจารย์เต็มเต็มค่ะท่านผู้ชมแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
มารอบนี้กาเลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันและกะเลขคำนวณของเพิ่นอีกคือเก่าเพิ่นสิได้ความฝันจังใดมาเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังกะมาฟังนำอาจารย์พร้อมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันว่าจังไดอาจารย์รอบนี้
โอ้ยฝันแบบว่าแม่นคักอีกอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ
ฝันว่า มีผู้มาบอกอีก เด็กนั่นเด็กนี่มาบอกกับว่าแม่นผู้อื่นดอกพ่อแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มารถเพิ่นเว้ากันอยู่หน้าเฮือนห้วยไผมานั่งคุยกันอยู่หน้าเฮือนก็ว่าแม่นบ่แม่นฝันเด้เพิ่นได้คุยกันเพิ่นเอิ้นเอาเมียเพิ่นออกไปมามามาเพิ่นว่าทั้งทั้งทั้งแม่ขัดว่าได้บัดท้าแน่ท้าแน่สิไปนำห้วยแม่นไผเดี๋ยวมาคุยกันอยู่หน้าเฮือนก็เลยย่างมาส่องมึงรถแม่นเพิ่นมาถึงผัวถึงเมียเพิ่น
ค่ะ
มาและบาดนี้เพิ่นก็เลยถามเด็กเพิ่นว้ายมาหาแล้วบ่ให้เด็กแน่บ่มาลดลนจังมาเทื่อเพิ่นโลดบอกอยู่ยังวะ
อืมค่ะ
สามศูนย์เจ็ดเพิ่นว่า
สามศูนย์เจ็ด
แม่น
ตัวเดียวเลยบ่อาจารย์
บ่อันผู้แม่นั่นแม่เพิ่นก็ได้ว่าลองเบิ่งนำนี่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
สามศูนย์หกเพิ่นว่า
ค่ะ
พ่อนั่นสามศูนย์เจ็ด
เออ
แม่นั่นสามศูนย์หก
แม่น
อืมค่ะค่ะ
มาอยู่หน้าเฮือนคักๆได้เห็นคัก
ยืนอยู่หน้าเรือนเลยบ่อาจารย์ได้เข้าไปบ่
แม่น บ่ยืนอยู่หน้าบ้านเลย
โอ้ค่ะค่ะ
ยืนแบบนั้นก็ถามเด็กเพิ่นห่วยมาให้โชคให้ลาภบ่บ่เห็นดาวรุนอะไร
ค่ะ
บ่ฝันเห็นดาวรุนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าเอ้าเจ้ากระต่ายเฒ่าใหญ่เนี่ยกระต่ายพศสามหก
อืม สองห้าสามหกบ่อาจารย์
แม่นจังว่าเอาคือมาจังสี่ว่าเขานี่ว่า
ผู้แม่นั่นตายสองห้าสามหก
แม่น
ผู้พ่อดิอาจารย์
หายังวะห้าสิบสามบ่พศห้าสามหรือห้าสี่พ่อตาย
สองห้าห้าสาม
แม่น
อืมค่ะค่ะ
พ่อน่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นอายุเท่าใดอาจารย์
ประมาณเก้าสิบกว่า
พ่อนี่เก้าสิบกว่าแต่ว่าบ่บ่ฮู้ว่ากว่าเท่าใดบ่
บ่ประมาณว่าเก้าสิบห้าได้
โอ้เก้าสิบห้าขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นพ่อนี่ได้
ผู้แม่เด้บัดนี้อาจารย์
ก็สิได้ไล่กันพุ่นล่ะ
โอ้เลาะๆกันเนาะแต่ว่าก็ถือว่า
เออ มีแต่บักรุ่นรักเก่าพุ่นล่ะ
เว้าง่ายๆคือเก้าสิบห้าขึ้นก็คือสูงเติบอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่แน่ใจเนาะว่าเก่าเท่าใดเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่ามันก็
สูง แม่นเก้าหานี่คันว่าสิเอาเป็นตัวเลขเพิ่นตาย
ค่ะ
ศูนย์เก้าหาไปแล้ว
ศูนย์เก้าห้าเลย
แม่นเพิ่นตายเด้
อืม ค่ะ
ค่ะ
จังว่าเพิ่นมาส่งนี่คันฝันเห็นเพิ่นมายามใดนี่เด็กสิมีศูนย์โลด
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกนี่ก็เออก็เป็นศูนย์อีก
เพิ่นบอกก็มีศูนย์อีก ผู้เฒ่าก็นำเก้าอีก
แม่น แม่น
เข้ากันมับเลยเนาะอาจารย์เนาะ
บางหันนั่นฝันว่าพ่อใหญ่กีมาหา
โอ้ ค่ะค่ะ
อ๋อเก้าศูนย์เห็นบ่
อื
ค่ะ
พ่อใหญ่กีมาหา
ม ค่ะ
ก็ว่ามันสิมีศูนย์อีกบ่ว่าดอกแม่นอีหลี
ว่าแม่นคักอยู่เดะเนาะอาจารย์มายืนบอกเลขอยู่หน้าบ้านนี่เนาะ
โอ้ย แม่นเพิ่นตั้งมาบอกเด็กคักๆยังว่าชุดนี้
ค่ะโอ้ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดคะ
หนึ่งศูนย์สองอีกคันสิเอาบ้านอีกที่เป็นแห่งจังไปเรื่อย
อืมค่ะ
ค่ะ
โดดขึ้นล่างลงล่างอีกว่าจักหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สองเนาะ
อืม มาก็มายืนอยู่หน้าเฮือนเลยเห็นคักๆหมู่หมู่หมับหมาอยู่ก็เลยว่า
ค่ะ
อืม
สิเฝ้าไปหยังเด้อเอิ้นใส่เพิ่นมามาเพิ่นเอิ้นเอาอันคุณยายน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มามาเพิ่นน่ะยืนเพิ่นก็มายืนจับอยู่หน้าบ้านอีกเลยยืนจับแป้นน่ะ
ค่ะ
โอ
แป้นก็ซื้อเบอร์หน้าบ้านนั่นบ้านเลขที่
้ ค่ะ แป้นบ้านเลขที่
แม่นยืนจับแป้นอ้
โอ
ยู่หั่นเลยผู้พ่อนั่น
ค่ะ
พี่พี่ผู้แม่เพิ่นก็เข้าไปอยู่แค่บ่อนมานอนบัดนี้
อ
ค่ะ
ื
ออกมาเห็นแบบคักเลยยังว่า
มค่ะค่ะ
กะฝันคักแน่เนาะ
คักคักค่ะ
โอ้ยฟันคักสุดหลอกนี่ยังว่าบ่อยู่แล้วทางเขาคิดว่าในใจ
ฮ้วย ค่ะ
ค่ะ
แล้วว่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นมากะจัดนำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ได้
แต่ว่ารอบนี้นี่อาจารย์คิดว่าศูนย์นี่จั่งใดก็ติดมาแม่นบ่อาจารย์โอ้
มาบ่มาบนก็มาล่างจวดโลด
ค่ะ ค่ะ จวดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
บาดนี้เลขคำนวณอาจารย์นี่มีบ่อาจารย์
ห่วยคันสิเอาคำนวณบ่อันเบิ่งให้คิดมันก่อนคำนวณได้ตัวใด
จัก โตสองโตมีฝาก เอฟ ซี บ่อาจารย์ เพราะว่า
คำนวณนี่เอาบ้านเลขที่ปะ
โอ้ คำนวณนี่เข้ากับบ้านเลขที่เลย
แม่น
โอ้ ตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เออเอาในหันล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันถ้าสิเอาอีกคันบ่เอาคำนวณในอันบ้านเลขที่นี่ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
อื
ให้เพิ่นจัดเอาในหันละ
ม ค่ะ เพราะว่ามันก็ตรงกันเนาะ
ค่ะ
แม่นบาดคันสิเอาคำนวณอีกส่วนหนึ่งนี่มันก็มีอยู่อาจจะว่าหลายตัวบอกให้เพิ่นฟังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สองหกสามหก
สองหกสามหกเนาะก็พอดีตรงกันกับเลขที่
แม่น ก็ก็มันก็เข้ากันอีก
มันก็หมุนอยู่ในนี้เนาะ
ผีแม่มาบอก
ก็หมุนอยู่
ค่ะเนาะ
เนาะ
ในนั้นก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
บอกให้เพิ่นฟังนำนะ
ค่ะ
ค่ะ
สองหกสามหกสองเจ็ดสามเจ็ด
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในหันละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเข้ากันในสุดนี่เทิงฝันเทิงแบบคำนวณใส่กันนี่ว่า
สอดคล้องกันเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมานำกันออดหลอด
แต่ว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งมาเอาอาจารย์นี่ค่ะเลขคำนวณกับเลขฝันเข้ากันมักแม่น
แม่นค่ะ
สอบเข้าอยู่เลย
ค่ะ
คันตรงกันนี่คือมับเลยตัวเลขอาจารย์นี่เนาะ
แม่น ว่าแม่นผิดนี่ก็สิยากยากแน่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ทางทางมานี่ก็ว่าแม่นหลายกว่า
ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ สาธุ สาธุ ขอให้มาเนาะอาจารย์เนาะ
ก็แม่นอยู่โอ้ยสาธุให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งค่ะเพิ่นมักให้เพิ่นจัดเบิ่งม่วนนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันเพิ่นว่าเพิ่นหลายโตก็ให้เพิ่นเลือกเอาตัวใดเพิ่นมักในใจเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวมันก็บ่คือกันเนาะเด็กแต่ละ หม่องละเนี่ยบ่อนนี่คันเพิ่
ค่ะ
ค่ะ
นมักเลยก็เพิ่นเอาตัวใดเพิ่นมักให้เพิ่นเอา
แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นมาบอกเป็นโตเป็นตนเลย
ค่ะ
เอออันความพ่อแม่บอกนั่นล่ะเพิ่นมานำกัน
เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ ก็เลขก็บ่แม่นว่าบอกไปคนละโตก็ซ้ำตัวเดียวกันเป็นเลขพี่เลขน้องเนาะค่ะเนาะ
ก็แม่น แม่นแม่น
หมุนเล่นตัดเล่นเอาในนี้
แม่นนั่นล่ะในหั้นล่ะ
ก็ เลขคำนวณอาจารย์ก็หมุนเล่นตัดเล่นแล้วก็ตรงกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออ สองหกสามเจ็ดนี่ล่ะสองหน่วยม่วนมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมุนเอาอยู่ในนี้ละเป็นตัวเดียวกันเบิดนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
อืม ถ้าคันสิบอกให้ตรงๆนี่ก็สองเจ็ดสามเจ็ดสองหกสามหก
ค่ะ
ค่ะ
คำนวณแบบว่าสิพลาดยากอะนะตัวนี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้ พลาดยากเนาะอาจารย์เนาะ
เออแต่ว่าม่วนเพิ่นมาบอกนี่พวกสามตัวมันก็ต่างหาก
ค่ะ
ค่ะ
ความมั่นใจนี่ให้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอาจารย์
แม่นพุ่นแล้วร้อยพุ่นแล้ว
โอ๊ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออบ่ว่าแต่เก้าสิบละ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ๆ
ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
อันนั้นว่าอายุพอซื่อๆหรอกเพิ่นได้เก้าสิบห้าปี
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่นตายก็ว่าเอาศูนย์ใส่
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ๆก็เลยเป็น
ตัวนั้น
ศูนย์เก้าห้า เนาะ
แม่นอันตัวเพิ่นบอกตัวนั่นละสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์หกนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเพื่อรางวัลที่หนึ่งบ่แน่เนาะอาจสิถึงมือ
แม่น
เอฟ ซี ผู้ใดผู้หนึ่งหรือสิหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
หามีบุญร่วมกันเนาะ
ค่ะ
หามันสมพงษ์กันหามีโศกมีหมานก็บ่ฮู้
ค่ะ
ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจารย์จงเฮงเลขคำนวณเพิ่นก็แปดหนึ่งแตกค่ะท่านผู้ชมค่ะความฝันของอาจารย์ก็มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีซ้ำซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์จงเฮงหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้อาจารย์กับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคหมานหมานค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะผีพ่อบอกเลขกับผีแม่ค่ะท่านผู้ชมบอกคนละหางเลยเนาะค่ะเนาะพ่อนี่บอกสามศูนย์เจ็ดแม่นี่บอกสามศูนย์หกค่ะท่านผู้ชมพ่อสอพ่อที่เสียชีวิตสองห้าสามพ่อสอแม่ที่เสียชีวิตสองสามหกเนาะค่ะเนาะสองห้าสามหกค่ะแล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งศูนย์สองเลขตีจากความฝันศูนย์เก้าห้าค่ะเลขคำนวณสองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ดค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์จงเฮงในรอบนี้ค่ะฝันเห็นพ่อกับแม่ค่ะมายืนฮ้องบอกเลขอยู่หน้าบ้านค่ะสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์หกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขคำนวณของอาจารย์ก็สำคัญคือกันค่ะงวดผ่านมาตัวเลข คำนวณของอาจารย์ก็เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะรอบนี้ก็ได้สองหกสองเจ็ด สามหกสามเจ็ดค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะจ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ